สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับคลิปดูดวงตามราศีนะคะ โดยจะเป็นคลิปดูดวง เป็นแบบ timeless นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ ซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นแบบฉบับสั้นนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานความรักนะ เพื่อนๆที่อยากดูคลิปฉบับเต็มนะคะที่ยาวๆนะ สามารถไปดูได้ใน playlist นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันนะว่าชาวราศีเมษนะคะ เรื่องการงานการเงินความรักจะเป็นยังไงบ้างค่ะ สามารถรับชมได้เพื่อความบันเทิงหรือว่าดูเพื่อนำไปเป็นแนวทางได้ถ้ารู้สึกว่าตรงนะคะ การเงินการงานความรักของชาวราศีเมษนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย มาดูกันนะคะ ขออนุญาตนะ สำหรับในเรื่องของการเงินการงานนะคะ มาดูกันที่เรื่องของการงานก่อนมองว่าชาวราศีเมษนะในช่วงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมี ความรู้สึกว่าเรามีงานอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ ว่าจะมีงานเนี่ยงอกขึ้นมาเนาะแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดฝันนะคะ บางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนเราแบบตั้งตัวไม่ติดประมาณนี้นะ แต่ถามว่าจะเป็นยังไงเราก็สามารถที่จะ โอเคแหละ ผ่านมันไปได้ แต่เราน่าจะมีความแบบ ตกใจไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ อีกในนึงเนี่ยมองว่าบางคนก็อาจจะมีโอกาสในการได้ไปศึกษาลงลึกเฉพาะทางกับในบางเรื่องเนาะ ก็เป็นด้านที่อาจจะต่อยอดในเรื่องของการงานการเงินให้กับชาวราศีเมษได้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกว่ามีแนวโน้มของความมั่นคงเกิดขึ้นแหละ แต่จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ คือมองว่าในเดือนถัดๆไปเนี่ยนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินได้มากขึ้น มีโอกาสที่จะลงทุนหรือทำอะไรแล้วมีโอกาสงอกเงยนะคะ รวมถึงมีโอกาสเก็บเงินได้มากขึ้นเนาะ ทีนี้นะคะในเรื่องราวของความรักเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลย หรือในบางคนก็อาจจะมีการ เรียกว่า หยุดคุยหยุดความสัมพันธ์ไปก็มีเป็นไปได้ หรือบางคนเนี่ยอยากที่จะอยู่คนเดียว มีพลังงานของคนโสดขึ้นมาเหมือนกันนะคะ อยากที่จะเก็บตัว ไม่ได้อยากที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองในเรื่องราวของความรักมากมายเท่าไหร่นักนะคะ ถ้าเกิดว่าจะมีคนเข้ามาเนี่ยก็ มองหาคนที่มีความมั่นคงเนาะในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นะคะ ชาวราศีเมษนะคะคำแนะนำเพิ่มเติมนะ สำหรับคำแนะนำนะจากไพ่นะมีทั้ง Page of Swords King of Swords แล้วก็มีไพ่8เหรียญนะคะ สำหรับว่าใครเนี่ยที่รู้สึกว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาหรืออะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ มองว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเด็ดเดี่ยว มีความกล้าตัดสินใจสามารถที่จะผ่านมันไปได้นะ ด้วยความสามารถ ด้วยความกล้าตัดสินใจของตัวคุณนะคะ ก็สำหรับบางปัญหาที่มันต้องใช้ระยะเวลาหรือว่า มองว่ายังไม่สามารถที่จะแก้ให้มันผ่านไปได้ในวันเดียว 2 วันอะไรแบบนี้ในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนค่อยๆเพียรพยายามไปเนาะ หรือว่าถ้าใครที่รู้สึกว่ากำลังคุยกำลังดีลกับใครอยู่แล้วยังไม่ได้แมทลง 100% นะคะ ก็อยากให้ใช้ระยะเวลาในการศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆคอยอัปเดตให้รับชมเรื่อยๆนะคะ